ได้ตำแหน่งป่ามาแบบนี้ก็คือหัดเล่นพี่ Kayn ไปซะเลย จริงๆก็เคยเล่นอยู่แต่ไม่ค่อยมากนักเท่าไหร่ อ่าน skill ก่อนลืมละ พุ่ง skill ตวัดเคียว อันนี้เดินทะลุกำแพงโอเค ดูละ ตีไปก่อนเลยตอนนี้ ชิวๆ มาหัดพี่ Kayn ใน rank ซิลเวอร์ เออ ก็ดีเหมือนกัน rank ต่ำๆพอหัดได้อยู่ แต่ rank สูงไปกว่านี้คือชิบหายแน่นอน เฮ้ย วายสวัสดีครับ คุณวายสวัสดีครับคุณวายสวัสดีครับคุณวาย คุณวาย ตายนะครับ ตายนะครับ คุณวาย คุณวายตาย เรียบร้อย อาเวทป่าไหวไหม โดน โดนตีตายชิบหายเหมือนกันนะ
Underestimate me at your peril.
โดนตีตายชิบหายเหมือนกันนะเฮ้ย ไม่ตายว่ะ เอาอยู่ เอาอยู่หมัดเลย โอ้โห วายมาชิบหาย ปักวอร์ดก่อนเผื่อมีตัวมา แบบอาจารย์เอ๋ สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ สนใจ สนใจเข้าไปข้างในไหมครับ ไม่ไม่ไม่ เข้าไปข้างในไม่ได้ เดี๋ยวตาย หรือเปล่า ได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย ชิบหายโดนว่ะ ช่าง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 มัน ช่างมัน ช่างมัน วิชิบหายวายมา วายป่วงเลย วายป่วงเลย ชิบหายวายมา ฟึบฟับไป มาช่วยหน่อยเพื่อน แต่ไม่นะ ไม่นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย stack ใกล้ครบ stack ใกล้ครบ ดีมาก สวยเลย
Underestimate me at your peril.
stack ใกล้ครบ แต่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 ตอนนี้ตีตีมังกรไม่น่าไหวนะ เออ ตีมังกรไม่น่าไหว ปล่อยก่อน ปล่อย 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 ไม่เอามังกรเนาะ ฟึบฟับ อ่า ตีวอร์เสร็จ ชึบ ข้ามกำแพงได้ไหม ข้ามได้ ถือว่าดีอยู่ เพิ่งรู้ว่าข้ามกำแพงได้ เอา เอา เอาแชมเปี้ยนไหม เอาไหม เอา เอาสิ
Here we go.
Here we go เรียบร้อยฮะ คุณโดนแล้วครับ คุณริวนา คุณริวนา คุณโดนแล้วครับ คุณโดนปั่นตายนะ โอเค เอส เดียวเก็บได้ ถือว่าดีมาก และเราก็สามารถ อีโว ร่างเป็นร่างต่อไปได้แล้ว
And the remedy.
ข้างบนมีประเด็นเนาะ ข้างบนมีประเด็นแต่แต่แต่ไป เอส เดียวเอ้ย ลูกพี่แล้วผมจะห้าวไปไหน เฮ้ย ตาย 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 ผมเนี่ยแหละตาย เออถือว่าสวยอยู่ เก็บได้ เก็บได้ สามตัวไหม สามตัวเถอะ เออ หนึ่งตัวแล้ว หนึ่งตัว ตัวที่สอง เออ ได้ สวย ต่อไปเก็บจิงต่อ เก็บจิงจะได้ไหม โอ้โห เลือดปิ่มปิ่มแค่นี้ ตายไหม โอ้โห ตายเรียบร้อย เก็บได้สามตัว สมกับเป็นทีมเราจริงๆ มันบวกกับลูกพี่เซโตะไม่ไหวหรอก สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ๊ เอ๊ลากไปไกลเนาะลูก ลูกพี่ผมเนี่ย สวัสดีครับตายนะครับ ปล่อยคลิปไปปล่อยคลิปปล่อยคลิปไม่ไม่ตีคลิปโอเค ทีมเราเอามังกรได้โอ้โหไม่ต้องรอป่ายเนาะดีจริงๆปล่อยกลางต่อปล่อยกลางปล่อยลิฟปล่อยลิฟไปกลางเลยเนาะ ปล่อยลิฟไปกลางชิลเคลียร์คลิปต่อ เอ๊จะมากันเลย ดีนะครับไม่ดีนะไม่ดีนะไม่ดีนะหลุดหลุดหลุดมาแบบนี้ไม่ดีนะครับ ไม่ดีนะครับหลุดอุ๊ยผมไม่ดีเนี่ยแหละตายเลย เอ๊เพื่อนสวัสดีครับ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 ผมผมขอนะครับ ผมขอนะครับอ้าวหายอีกตัวหนึ่งเรียบร้อย คุณอันนี้จะปล่อยหมีไหมไม่ปล่อยเนาะ งั้นขอคีบบนแล้วกัน เอาคีบบนนะมับมับมับได้เงินด้วย
Exercises my will.
เฮ้คุณตี buff แดงอย่างนั้นเหรอ ผมก็ต้องการ buff แดงเหมือนกันนะ หรือเปล่า ขอบคุณมาก ผมเป็นนักล้วงที่เก่งมากเลยรู้ไหม อุ๊ยซูเซโตะอาจจะไม่ไหว
The dark
งั้นตีนี่ก่อนก็แล้วกัน เคลียร์คลิปไปก่อนเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปก่อน ทิ้งเพื่อนทิ้งเพื่อนเป็นเป็นคนเลว เฮ้ยสวัสดีครับแอนนี่สวัสดีครับคุณแอนนี่โดนนะครับคุณแอนนี่ ตายไปแล้วหนึ่งตัว อยู่ไหนกันนะครับ อยู่ไหนกันนะครับ ไม่มีใครเหรอโอ้แย่จัง
But you missed it.
หายกันกันหมดแบบเนี้ยอุ๊ย creep มาละต้องรีบเลย พอ skill สามใช้ได้รัวๆนี่ก็ชิลเราไอ้เนี่ยเอ้ยโดนเกือบเกือบเกือบละเกือบปิว ไหวไหมเพื่อนไหวไหม ไหวไหมเราพร้อมเข้านะเรามีเรา ulti เราจะมาละ ulti เราจะมาละเราพร้อมเข้าเลยเอาไปเลยไหมเพื่อนเอาไปเลยเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ไม่กล้า หายเกลี้ยงเลยแบบนี้ที่ศัตรู เอาไงดีเอาไงดีตอนนี้เอ้ยตีหมาป่าดีกว่าไหมเอาหมาป่านะผมขอหมาป่านะ เฮ้แย่งกันเงินกันหมดเลย ระหว่างที่วายกำลังดันล่างอยู่นั้นเราก็ มาห้าวกันกลางละ สวัสดีครับ แต่ใช่ สนใจโดนเสิร์ฟสักหน่อยไหมครับไม่เหรอครับโอ้แย่จัง ใดๆคือไม่ยอมตีกันป้อมบนกันเหรอวะฮะ ไม่ตีป้อมกันบนกันเหรอวะ รู้ไหมว่าป้อมบนไปอยู่เนี่ย ในเกมนี้ป้อมมีป้อมอื่นนอกจากป้อมกลางด้วยนะรู้ไหม เออตีป้อมบนรอก่อนแล้วกัน เน็ตก็ยิงคุณภาพอยู่ด้วยโตเวลสิบเอ็ดเซตโตเวลสิบเอ็ดเซอร์ไพรส์ครับ โดนนะครับ อย่างน้อยก็ทำให้เลือด low ได้ดีจริงๆ Kayn เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะแรงมากเออสวย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยชิบหายละ ตายเรียบร้อยตายหนีไม่ทัน ไอ้ยา ผมเห็นคุณวายกำลังดันเลนกลางเราอยู่ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีนะครับคุณวาย คุณวายทำแบบนี้ไม่ได้ คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณวาย
Than pain.
รู้ไหมว่าทำให้เราเสียเปรียบนะครับ เอสเดียวทุกดอกจริงๆเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าเอามังกรเลยเปล่าเอามังกรเลยเปล่าเออเออเอาเลยเอาเลยเออแบบนั้นแหละใส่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 มังกรเลยเออมันตายไปตัวหนึ่งเองนะ โอ้โหคุณจริง สวัสดีครับคุณจริง วิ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 มี มีมีลูกพี่เซตโตเซตโตสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกพี่เซตโต ตายไหมผมตายเรียบร้อย เซตเป็นคนแรง เงินติดลบ <laughs> เพิ่งเห็นว่ะเงินติดลบอ่ะแต่เราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้คลิปลงแล้วครับ ถือว่าเป็นชัยชนะที่ค่อนข้างจะชิลมากเพราะว่าผมตีกับบอท แถมก็แรงซิลซิลซะด้วยไง